คันนี้รถบ้านแท้ๆเจ้าของเดียวมาอีกแล้ว
มา GE โมเดล GE
ปี 2013 ได้หน้า
นะ
facelift แล้ว
นี่ชุดแต่ง
คันนี้ได้ SV ได้ V ตัว V ตัว
ชุดแต่งพร้อม
V แต่บอกเลยว่าสภาพสมบูรณ์มากดีมากสีมาไม่เก็บสักชิ้น
โฉม GE นะ
แล้วราคาดีมากๆคันนี้นะฮะปกติตลาดขายกันอย่างต่ำๆนะ299คันนี้ผมเรียกว่าเหมือนของขวัญปีใหม่กับคนได้ดูคลิปนี้นะ 259,000 บาท
ผ่อน 5,000
ผ่อน 5,000 ผ่อน 5,000 น่ารักน่ารักเลยคันนี้เรียกว่าเจ้าของเดียวด้วย
ผ่อน 5,000 คุ้มกับมอไซค์
แจ๊สคันนี้เจ้าของเดียวนะปกติจะหาแจ๊สเจ้าของเดียวหายากมากนะ
แน่ๆ ใช่ คุ้มกับมอไซค์แน่นอน
ฟิล์มใหม่แล้วได้เบาะหนังแล้ว
ชุดแต่งรอบคัน
ยางลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้ว
ยางใหม่ใช่
เช็คระยะเช็คศูนย์ตลอดคันนี้กุญแจครบบุ๊กครบกุญแจ3ดอก
โอ้โห สามเลย
3ดอกเหมือนออกศูนย์
มาโอ้โห
เป็นไงงงเนี่ย
ออกกับเราไม่ออกป้ายแดง
ฮะ
ออกกับเราไม่ออกป้ายแดง
มาออกกับเราเหมือนออกป้ายแดง
ใช่ครับ
เป็นไงแต่ผ่อนแค่ 5,000 กว่าบาท
เออ
นะ
มอไซค์ผ่อนแพงกว่าอีก
แล้ว